สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแยกนะคะ จะมาแยกต้นบอนนะคะ บอนสีปาเต๊ะนะคะ อันนี้เราเคยลงคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่ประมาณสองเดือนแล้วแหละนะคะ เราลงคลิปนะคะ ตอนนั้นเราก็มีแบ่งขายนะคะสามต้นนะคะ อ่า เขาก็ ขายไปแล้วนะคะ ก็ก็มีคนมาซื้อนะคะ แล้วก็ขายให้ในราคาเขามาซื้อถึงที่บ้านนะนะคะ แล้วก็ขายในราคากระถางละประมาณแปดสิบบาทนะคะ ทีนี้นะคะต้นแม่ของเขาเนี่ยนะคะ ก็ มีต้น เล็กแยกออกมาประมาณสองต้นนะคะ เราจะแยกค่ะสองสามต้นนะคะ อ่า ถ้าใครสนใจก็ทักแชทได้นะคะ ก็เราอ่าต้น ปาเต๊ะนี่นะคะ ปกติเรา ขายอยู่ที่ อยู่ที่นะคะ ก็ ต้นเล็กนี่เราจะตอนนี้นะคะก็จะอยู่ประมาณที่ร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะคะ รวมส่งเลยนะคะ ส่งของเราก็จะส่งในลังนะคะ นะคะ แต่ว่าก็มาดูก่อนว่ามันมีกี่ต้นนะคะล็อตแรกที่เราโพสต์ไปก็หมดแล้วนะคะ นะคะ บอนสีปาเต๊ะนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ใน Facebook สุภรัตน์เพชรดำนะคะ ทักแชทสนใจบอนสีปาเต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาแยกก่อนค่ะว่าเราจะได้กี่ต้นนะคะ เอากระถางออกแล้วนะคะ <laughs> รากเยอะมากนะคะ อันนี้เราก็วางเขานะคะใน ในน้ำนะคะ ก็คือมีถาดรองแล้วก็วางในน้ำนะคะ แต่แบบบอนพื้นบ้านเราก็เลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ไม่เหมือนบอนที่เราซื้อตามไอ ใน บางทีเราซื้อมาใน Marketplace อย่างเงี้ยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นบอนจีนอะไรนะคะ ไม่โตเดือนสองเดือนก็ไม่โตนะ แต่ว่าบอนนี้เป็นบอนที่แบบ เราเอามาจาก น้องเขาอะนะคะ นานแล้วนะคะ แล้วก็ขายไปชุดหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูจะค่อยๆเอาน้ำฉีดนะคะ ว่าเขาจะมีกี่ต้นนะคะ ตอนแรกเราว่าจะผ่านะ แต่ว่าผ่าช่วงนี้ไม่ได้ค่ะหน้าหนาวนะคะ ผ่าหน้าหนาวนี่ต้นไม้ไม่ค่อยเกิดนะคะ ก็เลยแยกแบบนี้ดีกว่านะคะ ล้างรากเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งสอง สาม เราจะได้อยู่ประมาณสามต้นค่ะ ตอนแรกว่าจะได้สามต้นนะคะ เราก็ไม่ใช้มีดนะคะ เราเอามือแขวกออกค่ะ พระเจ้าไม่เข้าข้างเรานะคะ ต้นนี้ไม่มีรากนะคะ ค่ะก็สรุปเราได้สองต้นนะคะ ต้นนี้ใหญ่นะคะ ต้นนี้ใหญ่เนาะ ต้นนี้ใหญ่ยาวนะคะ ทีนี้ต้องหากระถางหกนิ้วแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ใส่กระถางสี่นิ้วได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะฝังเลยนะคะ เราจะไม่ตัด เราจะไม่ตัดหัวเขาออกนะคะ เพราะว่าพอตัดหัวทีไรนี่ช่วงนี้นะคะ ใบก็จะยุบนะคะ ก็จะฝังอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มีอยู่สามต้นนะคะ หนึ่ง สอง สามนะแต่ว่าต้นนี้ต้นใหญ่นะคะ ก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ร้อยแปดสิบบาทรวมส่งบอนสีปาเต๊ะของเรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ